น้ำท่วมเกลี้ยงเลย อุ้ยมีครับ นี่ อุ้ยอุ้ย เอา อุ้ย สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆน้าๆ FC ช่องวิถีพื้นบ้าน เดลิเวอรี่ นะครับ พบกับผมช่างณเดชน์นะ แล้วด้านหน้านี่พรานมิตรนะครับ วันนี้แม็กไม่ได้มาเนาะ ส่วนด้านขวามือนี่เรือของ พรานตีนะครับ ไม่เจอพี่ตีเลยขึ้นอ่างรอบหลังๆนี่ครับผม วันนี้เรามีภารกิจกู้รอบกันที่ อ่างเก็บน้ำบ้านสะพานหินนะครับ ก็วันนี้เนี่ย น้ำสูงขึ้นมาอีกหน่อยเนาะในพานเนาะ อาจจะเป็นภารกิจกู้รอบหนีน้ำท่วมอีกแล้วนะ <laughs> ฝนตกลงมาทุกวันเนาะช่วงนี้ น้ำในอ่างก็ ทยอยขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆ ก็เราจะกู้รอบแล้วก็ยกรอบ ไปดักในจุดที่ น้ำไม่ท่วมครับ ขยับขึ้นเรื่อยๆตามน้ำอ่ะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยไปลุ้นกันแล้วกันว่า จะได้เรื่องไหมนะครับ กับการมายกรอบคลิปนี้ ถ่ายชมบรรยากาศกันซะก่อนครับนี่ อ่ะเดี๋ยวไปนั่งเรือกันครับ น้ำท่วมเรียบร้อย <laughs> ในพาน ปลาตายป่ะเนี่ย รอบที่แล้วมาก็ท่วมเนาะ
ท่วมหมดเลย
ดูนะ ถ้าปลาเข้าก็มีสิทธิ์จะตายอยู่เนาะเพราะว่าตอนเราดักเนี่ยเราดักแบบโผล่ครึ่งรอบอะครับ อุ้ยมีครับ อุ้ยน่าจะใหญ่ด้วย เดี๋ยว นี่ ดูนะ นี่ครับ โอ้โหเข้าบานเลย ลูกแรกนะนี่ นี่ โอ้ ลูกแรกก็ลั่นกันแล้วครับผม กระสงล้วนๆเลยอ่ะดูนะ นี่ โอ้ ดูครับ นี่ ใสอย่างนี้นี่ โอ้เด็ดครับผม นี่ โอ้ลูกเดียวเผลอๆ7-8 ตัวครับ ตัวนี้ปรากฏนะ กดเหลือง โอเคลูกนี้เสร็จแล้วครับเดี๋ยวตัดไปที่ลูกต่อไป โอ้ยมีครับมี นี่ อุ้ยตัวนี้ปลาช่อนใหญ่ครับ กับปลากดตัวหนึ่ง แม่พอฝนลงน้ำมาเนี่ย ปลาก็เข้ารอบนะครับ เข้าดีด้วยนี่ สองตัวสีสวยครับอุ้ย นี่ ช่อนใหญ่ครับ นี่ แล้วตัวนี้ปรากฏสายสวยเลยนี่ ได้เพิ่มอีก2ตัว ไปต่อครับ น้ำน่าจะท่วมทุกลูกเลยครับ กูรอบนี้น้ำท่วมทุกลูกเลยวันนี้ ปลามีไหม ไม่ได้ครับลูกนี้ ไม่ได้เลย เดี๋ยวไปที่ลูกต่อไปครับ โดนไม่โดน อุ้ยมันจะมีครับมี โอ้ยตัวนี้ไม่ดิ้นเลย ประสงค์ใหญ่ครับ โอ้โดนอีกหนึ่งตัวที่สวย ไม่ ชื่นใจครับโดนตัวงามๆอย่างนี้นี่ ประสงค์นะ อีกหนึ่งตัวครับ ไปยังไม่หมดไปกันต่อ น้ำท่วมอีกแล้วครับ โอ้ยหลายตัว นี่ โอ้โห รอบนี้ กระสงเน้นๆอีกแล้วครับ มีปลากดตัวหนึ่ง รอบนี้เยอะมากนี่ เอา กดซะก่อนเลยครับปลากดตัวหนึ่ง ปลากดเนี่ย ต่อให้เราดักจมน้ำนะครับมันก็ไม่ตายเนาะปลากดเข้าหลายๆ คลิปผมทำให้ดูเนี่ยจะไม่ตาย นี่กระสงก็ไม่ตายฮะ กระสงอีก5 ตัวไปมั้งเนี่ย โอ้ ใหญ่มีเล็กมีครับ นี่ตัวเล็กหน่อย ไปครับไปอีกเริ่มมัน นี่ อุ้ยอุ้ย นี่ อีก3 ตัวใหญ่ๆ3 ตัวสวยๆทั้งนั้นเลยครับนี่ โอ้ยมีครับโดนอีกนี่ โอ้ รอบนี้มีปลาบูด้วยครับ นี่ ปลาเนื้อดีในตำนานครับปลาบูธรรมชาติ ตัวนี้เด็ดนะ ยังได้กระสงใหญ่อีกหนึ่งตัว ส่วนเล็กๆจิ๊บจ้อยนี่ถ้าปล่อยไปครับปลาตะกับนี่ นี่ ไปต่อลูกหน้าครับ อุ้ยตายครับ ปลาดุก แม่ นี่อุ้ยแต่ยังมีหลายตัว โอ้ยรอบนี้ปลาดุกล้วนๆเลยอ่ะ เอา โอ้ดูอีกครับ ปลาดุก5ตัว อือหือ จะได้ตัวนี้ตายไปหาย รอบมันจมน้ำอะครับแต่ที่เหลือ4ตัวนี่ยังดีเป็นๆเลยครับ ใส่เลยแล้วกันไม่ต้องจับ แม่พอจะได้ปลาดุกก็ได้ <laughs> รอบเดียวกันหมดเลยครับ เอารอบยังไม่หมดนะไปครับไปรอบต่อไป จมหมดเลยครับ โอ้ยงู งู อุ้ย โอ้ย โอ้ย เดี๋ยวขอตกใจแป๊บครับ อุ้ย โอ้ย ความรู้สึกนี้ไม่ได้เจอนานแล้วครับ นึกว่ามันเป็นอี ใบเตยอะไรที่แห้งๆ ตายเนาะ
ตายแล้ว
งูนี่ครับงู ป้า เสร็จเลยแล้วปลาจะเข้าได้ไงอ่ะงูเข้ามาอย่างนี้ครับ โอ้ย มีปลาปะเนี่ย นี่ครับ งูเข้าปลาก็ไม่เข้าแล้ว อ่ะ เดี๋ยว ขออนุญาตเอาออกก่อนแล้วเดี๋ยวไปที่รอบต่อไปกันครับ มาจบลูกสุดท้ายที่เรือดำน้ำครับ ลูกเดิม <laughs> จะโดนไหม มีหรือเปล่า ไม่โดนครับลูกสุดท้าย ก็ครบแล้วครับการกู้รอบคลิปนี้เนาะเดี๋ยวเข้าฝั่งไปสรุปปลากันครับ ได้เท่าไหร่คลิปนี้ไอ้พาน เยอะไม่ใช่น้อยแล้วเนี่ยเนาะ อุ้ย ดูย โอ้
มาตั้ง
หมดยัง <laughs> หมดไหม เอา หลากหลายครับวันนี้ ดูครับ ปลาสดๆเป็นๆนะ จากอ่างเก็บน้ำครับผมหลักๆนี่ปลากระสงแล้วนะในพานนะ
ปลากระสง
แล้วก็ยังมีปลาอะไรปลาช่อนใหญ่มาตัวนึงนุ่น
ช่อนตวง
โอเคนี่นะครับการกู้รอบคลิปนี้นะ เดี๋ยวเลือกเอาตัวใหญ่ๆกลับเนาะอันไหนเล็กก็ปล่อยไปนะนายพาน
ไม่ได้กระปล่อยเถอะ
แต่ปลาดุกนี่สวยๆ4ตัวเลยครับ อ้าว แม่แต่ละตัว เอาปลาช่อนซะก่อนเลยนะ
ตัวแรกก่อน
เดี๋ยวกระโดดใช่ไหม
ตัวโดดเก่งนัก
<laughs>
สูง
กระสงก็ใหญ่ๆครับ
แต่ละตัวเนาะ มันลือเลย
คลิปนี้มีว้าวแล้วครับผม ตัวนี้ทำไงนายพาน
เดี๋ยวตัวนี้ปล่อยมัน
ตัวเล็กเหรอ
ตัวมันเล็ก
ปลาอะไร
กระสงเล็ก
กระสงอ่ะปล่อยไป
ปล่อยเถอะ เอาไปโต
<laughs> ย่อมย่อมก็ปล่อยเนาะ แล้วที่เหลือเอาใช่ไหม
ที่เหลือเอา
เอาแต่ชุดนี้นี่ปล่อยไม่ได้นะ ปลาดุกใหญ่ๆครับ
แต่ละตัว
สุดๆอะ ปลาดุกอ่างเก็บน้ำ
ปลาดุกก้านอย่างนั้นเลยเนาะ
ดุกด้านใช่ไหม
ดุกด้าน
ดูแต่ละตัวแต่ละตัว ไซส์กำลังกินเลย เข้ามา5เนาะเสียดายน้ำท่วมตายไปสักตัวครับ
เอา
ติดเงี้ยงเหรอ
ไม่อยากจะลง ใจเย็นดิ
ดุกด้านนี่ ดุฝดุกอุยนะนายพัน ไอ้ที่โดนตำๆกันกับดุกด้านนี่แหละครับ
เหลือตัวต่ำดีนะ
อันไหนยกชัดๆดิเท่าไหร่วันนี้
โอ้ย ต่ำมา6
6 โลเหรอ
โล 6 ถึง 7 โลนะ
เหรอ โอ้เดี๋ยวกลับไปบ้านลองไปชั่งกันดูหน่อยเนาะ วันนี้โคตรหมานเลยครับ โอเคแล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านครับผมขอเก็บของกลับบ้านกันก่อน อ่ะมา
ลองดูดิ6 ถึง 7 โลว่า
อุ้ย อุ้ยเผลอๆมี7 โลได้นะ อ๋อไปครับ มาดูนะครับ ได้เท่าไหร่ ไม่ น่าจะเป็นคลิปที่หมานสุดๆแห่งปีอีกคลิปหนึ่งแล้วนายพันนะ
โอ้ย
7 โลฝาครับ
โลฟ้านู่นน่ะ
7 โลประมาณ7 โล7 โล 3ครับผม นี่นะปลาทั้งหมดคลิปนี้ อ่ะก็เดี๋ยว ผมจะแบ่งปลาเนี่ยไปทำเมนูอะไรเดี๋ยวตัดเข้าครัวพื้นบ้านของเรานะครับ มาครับผมตัดเข้ามาที่ครัวพื้นบ้านมาพบกับคุณยายเฉยนะครับ ก่อเตาตั้งกระทะยายจะใส่หัวกะทิก่อนใช่ไหมยาย
กะทิ จ้า
ยายเนี่ยจะเคี่ยวหัวกะทิก่อนใช่ไหมครับ
จ้า
วันนี้แม่ครัวจะทำเมนูอะไรอ่ะ
แกงปลาดุกใส่ใบชะพลูจ้ะ
แกงกะทิปลาดุกใบชะพลูใช่ไหม
กะทิจ้ะ จ้ะ
กะทิแตกมันดีแล้วเนี่ยยายก็จะใส่น้ำพริกแกงลงไปผัดเนาะ
จ้ะ
เราจะเคี่ยวน้ำพริกแกงให้กะทิเนี่ยเข้ากันอีกหนึ่งรอบให้แตกมันดีๆเลยใช่ไหมยาย
จ้ะ
จากนั้นก็ใส่เนื้อปลาดุกนะครับ ปลาดุกที่เราไปดักรอบกันมานี่ เราจะผัดเนื้อปลาเนี่ยให้สะดุ้งสะดุ้งก่อนนะยาย
จ้ะ
จากนั้นใส่อะไรครับ
ใส่น้ำกะทิหางกะทิจ้ะ
อันนี้เป็นหางกะทิเนาะ
จ้ะ
ได้แบบนี้แล้วเราก็จะตั้งทิ้งไว้นะครับรอให้น้ำเดือดจนปลาสุกนะ แล้วเดี๋ยวมาปรุงรสกันครับผม พอเดือดได้ที่แล้วเนี่ยยายจะใส่อันนี้คือ
ใบชะพลูจ้ะ
ใบชะพูซอยเนาะ
จ้ะ
แกงกะทิปลาดุกใบชะพูเนี่ยก็เป็นเมนูพื้นบ้าน ทางนี้เลยนะยายเนาะ
จ้ะ
ทางใต้ก็น่าจะชอบนะครับเมนูนี้ พอได้แบบนี้แล้วเราจะปรุงรสใช่ไหมยาย
จ้ะ
เริ่มจากใส่ ราชาชูรสอ้าว แล้วก็ตามด้วย
รสราชาจ้ะ
ผงปรุงรสรสราชาครับ
น้ำตาล
น้ำตาลตัดหวานนะ แกงกะทินี่ต้องให้ออกหวานหน่อยๆนะยายเนาะ
จ้ะ
แล้วก็ปิดท้ายด้วย
น้ำปลาจ้ะ
น้ำปลาครับ มีเท่านี้ใช่ไหมเครื่องปรุง
จ้ะ
หอมน่ากินแล้วครับพอลงใบชะพูไปนี่ ดูครับผม จากนั้นแม่ครัวก็ชิมดูนะ
ได้แล้วจ้ะ
อร่อยแล้วเหรอ
จ้ะ
อร่อยแล้วนะครับยายบอก แกงแดงกะทิสดปลาดุกใบชะพลูครับผม เดี๋ยวมาลองชิมกัน มาครับนักชิมเราพร้อมแล้วนะ สาวน้องข่าย แม่หอมน่ากินจริงๆครับ แกงร้อนๆปลาสดๆจากธรรมชาติแบบนี้นี่ แม่ แค่คิดก็อยากแล้วนะเปียวนะ
นี่
อ่ะ น้ำแกงคลุกข้าวเนาะ
อืม
ร้อน
ร้อน อร่อยค่ะ
<laughs> ก็มันจะมันกะทิเนาะ แล้วตัวเนื้อปลาเนี่ยเป็นไง ลองดูสิ
มันจะ เขาเรียกว่าอะไร มันจะเหนียว ๆ ไหม หรือว่ายังไง
เลย
มันออกไอเนี่ย
มันเต๊ย
มันออกจะเหนียวหน่อยเพราะว่ามันเขาเรียกภาษาบ้านเราเรียกเตยเนาะ
ใช่
ปลาธรรมชาติเดี๋ยวนี้มันจะ ไม่ค่อยนุ่มเหมือนแต่ก่อนละแต่ว่ามันก็ยัง
ค่ะ
ถือว่าเป็นปลาสดจากธรรมชาติอะเนาะมันก็อร่อยแหละ ก็เดี๋ยวให้เปียวปิดคลิปเนาะ โอเคครับ
ค่ะ ถ้าเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะคะ ชอบคลิปแบบนี้
ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้า
แล้วพบกันใหม่
ในคลิปหน้าจ้า
ส่วนคลิปนี้
ขอลาไปก่อนจ้าสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย